ฤดูฝน ดูแลต้นทุเรียนอย่างไร ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็ปลายเดือน 5 แล้วนะครับกรมอุตุก็ประกาศเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มที่แล้วนะครับในแปลงผมก็มีฝนตกลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ สำหรับช่วงฤดูฝนนะครับผมก็จะแนะนำเรื่องของการรดน้ำก่อนเลยนะครับถ้ามันมีฝนเว้นช่วงนะครับฝนหยุดตกสัก2วัน3วันนะครับท่านควรที่จะเข้ามาวัดความชื้นหน้าดินของท่านนะครับซึ่งในพื้นที่ผมนะครับอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในแปลงผมนะครับฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับแต่นะครับก็ยังมีเว้นช่วงบ้างนะครับเนี่ยฝนไม่ตกไป2วันนะครับเมื่อวานนะครับผมก็ได้เข้ามาวัดความชื้นดูนะครับความชื้นดินมันยังอยู่ที่ 70% อยู่นะครับวันนี้นะครับเมื่อเช้านะครับฝนก็ไม่ตกนะเมื่อคืนก็ไม่ตกนะครับผมก็มาวัดความชื้นดูนะครับมันตกลงไปอยู่ที่ประมาณ 55% นะครับผมก็เลยทำการลดน้ำเพิ่มความชื้นให้หน้าดินของเรานะครับก็ไม่ได้ลดเยอะนะครับลด15นาทีนะครับ15นาทีก็อยู่ที่ประมาณ60ลิตร80ลิตรต่อต้นนะครับโดยเฉลี่ยนะของผมนะก็คือถ้ามันมีฝนเว้นช่วงนะครับท่านก็ควรเข้าไปวัดความชื้นดินนะครับถ้าท่านมีเครื่องมือวัดนะครับเครื่องไอ้จิ้มดินนะครับมันก็จะง่ายหน่อยนะครับถ้าท่านไม่มีนะครับก็ใช้วิธีการขุดดินเอามาดูก็ได้นะ ลึกสักประมาณ1ฝ่ามือนะครับให้น้ำมันลงไปถึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับอากาศก็ยังร้อนอยู่เลยนะครับในแปลงผมนะครับเนี่ยฝนไม่ตกเมื่อวานนี่39องศานะครับตัดหญ้านี่โอ้โหเหงื่อเปียกทั้งตัวเลยนะครับ มันตรวจสอบความชื้นหน้าดินของท่านด้วยนะครับในกรณีที่ฝนไม่ตกนะครับ เรื่องการตัดแต่งกิ่งเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้เลยนะครับก็เพื่อนะครับให้มันโล่งนะครับให้เรามองเห็นได้ทั่วถึงนะครับบริเวณโคนกิ่งบริเวณโคนต้นนะครับเพราะว่าโรคเชื้อรานะครับสามารถทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยยืนต้นตายได้เลยนะครับไอ้เพลี้ยแมลงนะครับมันไม่สามารถทำให้ต้นของเราเนี่ยตายได้นะครับอย่างดีก็แค่ใบมันเสียหายไปนะครับถ้าเราพ่นยาฉีดยารักษาดีๆนะครับต้นของเรามันก็จะรอดไปได้นะครับแต่ถ้าโรคเชื้อราเข้านะครับโดยส่วนใหญ่นะครับถ้าเราไม่สังเกตหรือเราไม่รักษาให้มันทันท่วงทีนะครับมันจะยืนต้นตายได้เลยนะครับการตัดแต่งกิ่งนะครับในช่วงต้นฤดูฝนนะครับก็เพื่อนะครับให้มันโล่งนะครับให้เรามองเห็นได้ทั่วถึงนะครับบริเวณโคนกิ่งบริเวณโคนต้นนะครับในแปลงผมนะครับการตัดแต่งกิ่งก็จะประมาณนี้นะครับท่านก็อาจจะเห็นนะครับมันก็จะโล่งๆนะด้านในนะครับผมก็จะแต่งแขนงออกด้านในนะครับ ประมาณสัก30เซนนะครับถ้าเป็นต้นเล็กๆนะ ถ้าเป็นต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เราแต่งออกไปได้ครับให้มันโล่งๆประมาณนี้นะครับเพื่อให้เรามองเห็นนะครับ อาการของโรคเชื้อรานั่นเองนะครับพวกน้ำเยิ้มๆนะครับพวกแผลแมลงกัดแทะนะครับ หรือโรคท่อน้ำเลี้ยงอักเสบนะครับซึ่งในแปลงผมเนี่ยเจอเยอะนะไอ้รากเน่าโคนเน่าเนี่ยผมยังไม่เคยเจอนะครับแต่ท่อน้ำเลี้ยงอักเสบเนี่ยมีแทบทุกต้นนะครับของผมนะที่เกิดมาจากเชื้อราพิเทียมนั่นเองนะครับจากประสบการณ์ในแปลงผมนะมันจะลุกลามได้เยอะนะครับลุกลามได้ง่ายนะครับถ้าท่านไม่สังเกตนะครับหรือ ทรงพุ่มมันแน่นทึบเรามองไม่เห็นนะครับแผลมันก็จะลุกลามได้เยอะนะครับ พอลุกลามนะครับแผลมันก็จะใหญ่นะครับ แผลใหญ่มันจะหายช้านะผมมีประสบการณ์นะครับในแปลงผมนะครับแผลใหญ่ๆเท่าฝ่ามือเนี่ยเป็นปีเลยนะครับกว่ามันจะปิดสนิทนะครับแต่ถ้าแผลเล็กๆนะครับเท่า1เซน2เซนเนี่ยครับใช้เวลา 3-4 เดือนเท่านั้นนะแล้วก็เปิดปากแผลนะของผมนะครับเปิดปากแผลแล้วก็ทายานะครับเพราะว่าจากการทดลองของผมนะครับถ้าไม่เปิดปากแผลเนี่ยไม่ค่อยที่จะหายนะครับไม่ค่อยหายนะถัดมานะครับก็คือการจัดการบริเวณโคนต้นนะครับหรือบริเวณโคกของเรานั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการป้องกันโรคเชื้อรานะครับก็คือช่วงหน้าฝนนะครับหรือต้นฤดูฝนเนี่ยท่านควรใช้ไตรโคเดอร์มานะครับให้มันบ่อยขึ้นนะครับเพาะเชื้อเข้าไว้เลยนะครับให้เขาเจริญเติบโตได้เยอะๆนะครับ7-10 วันครั้งใช้ได้นะครับถ้าจะให้ดีนะครับแนะนำนะครับใช้ร่วมกับโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับก็คือกระตุ้นการแตกรากไปในตัวด้วยนะครับแล้วก็ป้องกันเชื้อราไปเลยนะครับสำหรับไตรโคเดอร์มานะครับทีนี้นะครับมาพูดถึงบริเวณโคนต้นเลยนะครับ รัศมีห่างจากโคนต้นประมาณ1ศอกนะครับผมจะพยายามตัดหญ้าให้มันเตียนนะครับเตียนที่สุดนะครับถ้ามีฟางข้าวนะครับที่เราเอาไปคลุม ชิดโคนต้นไว้นะครับเราก็ควรห่างออกมานะครับอย่างถ้าเป็นทุเรียนปลูกใหม่นะครับก็ควรเอาฟางออกมานะครับขยับฟางออกมานะครับให้มันห่างจากโคนต้นนะครับอย่างน้อย1คืบนะครับสำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะแต่ถ้าเป็นต้นโตแล้วก็ห่างไปเลยครับ1ศอกนะครับให้มันเตียนเข้าไว้นะครับบริเวณโคนนะครับเพื่อที่จะให้แดดมันส่องถึง บริเวณโคนต้นนะครับมันก็จะลดปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่าไปด้วยนะครับและก็ที่สำคัญนะครับถ้ามันมีโรครากเน่านะครับถ้าท่านเคยเจอนะครับท่านจะมองเห็นได้ง่ายนะครับถ้าโคนต้นมันโล่งเตียนนะวิธีการของผมคือผมใช้ตัดนะครับสำหรับท่านที่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับสอบถามเข้ามานะครับใช้ได้ไหมผมบอกว่าใช้ได้นะครับแต่ท่านต้องระวังนะครับเรื่องของละอองของยาฆ่าหญ้านะครับปลิวไปโดนใบทุเรียนของเรานะครับมันจะทำให้ใบของเราไหม้เป็นจุดๆตามละออง ยาฆ่าหญ้านะครับมันก็เราอาจจะมองคล้ายๆกับลาใบจุดนะครับแต่ถ้าท่านใช้ยาฆ่าหญ้าเนี่ยส่งผลได้นะถ้าเป็นทุเรียนปลูกใหม่นะครับผมก็ยังไม่แนะนำให้ท่านใช้ยาฆ่าหญ้าก่อนนะครับถ้าเป็นทุเรียนที่ต้นโตแล้วใบเยอะแล้วนะครับ เราสามารถใช้ได้นะครับถ้าใบมันเสียหายไปบ้างก็ไม่เป็นอะไรนะครับแล้วก็ควรเลือกช่วงเวลาในการฉีดพ่นยาฆ่าหญ้าด้วยนะครับควรให้เป็นช่วงที่ลมเงียบๆลมสงบไม่มีลมเลยก็จะดีนะครับฉีดได้นะครับยาฆ่าหญ้านะครับอย่างทุเรียน โตแล้วนะครับ ทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วของเพื่อนผมนะครับ ฉีดยันโคนต้นเลยนะ เพราะว่ามันโตแล้วนะครับ กิ่งเขาก็เริ่มไว้กิ่งที่สูงแล้วนะครับ ฉีดในช่วงที่ลม ไม่มีนะครับ มันก็จะไม่มีผลกระทบกับต้นทุเรียนของเรานะ แต่ในแปลงผมนะครับ ผมจะใช้วิธีการตัดหญ้าไปก่อนนะครับ เพราะว่าหญ้าผมเนี่ยยังไม่ได้เยอะเกินไปนะ ก็เน้นนะครับหลักๆนะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับ ตัดแต่งกิ่งให้มันโล่งๆเข้าไว้นะครับ เราจะได้มองเห็นจุดที่มันเป็นโรคได้ง่ายนะครับ แล้วก็หญ้าบริเวณโคกของเรานะครับ ควรตัดให้มันเรียบๆแปลนๆเข้าไว้นะครับ บริเวณโคนต้นก็ควรทำให้มันโล่งเตียนเข้าไว้นะครับ เพื่อที่จะมองเห็นจุดที่มันเกิดโรคได้ง่ายนะครับ ในแปลงผมยังไม่เคยเจอนะโรครากเน่าโคนเน่านะครับ เจอแต่พวกแมลงกัดเทะแล้วก็เชื้อราเข้าซ้ำนะครับ หรือว่าเป็นพวกท่อน้ำเลี้ยงอักเสบหรือพีเทียมเท่านั้นเองนะครับ ก็สำคัญเช่นกันนะ ถ้าสำรวจเจอก็รีบรักษานะครับ แผลมันจะไม่ใหญ่นะครับ มันจะหายได้เร็วนั่นเองนะครับสำรวจในช่วงเช้าๆนะครับ เราจะมองเห็นนะครับ พอเราตัดมันโล่งเราจะเห็นได้ง่ายนั่นเองนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ